เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ ดูไทย เวียดนามโค้ชมาเลเซ็งจัดทีมเสียเปรียบอย่างชัดเจน โดยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G นะฮะ ช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน ถูกปรับโปรแกรมการแข่งขันเลื่อนออกไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กระจายไปทั่วโลกนะฮะทำให้ทุกชาติต้องปรับแผนกันใหม่ ในส่วนของฟุตบอลลีก รวมไปถึงการเตรียมการเรื่องการของทีมชาติ ในการลงเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก โดยมาเลเซียทีมรองจ่าฝูงกลุ่ม G นะผมที่ลงสนามไป 5 นัด มี 9 แต้มจากผลงานชนะ 3 แพ้ 2 ก็คือชนะอินโดนีเซียไป 3-2 แพ้ UAE ไป 1-2 แพ้เวียดนามไป 0-1 และก็ชนะไทยไป 2-1 และชนะอินโดนีเซียไป 2-0 เหลือเกมการแข่งขันในรอบนี้อีก 3 เกม พบกับ UAE แล้วก็พบกับเวียดนาม และพบกับไทยครับ โดยสื่ออย่างเดอะสตาร์รายงานมาว่าตันเซงโฮกุนซือใหญ่ของทีมมาเลเซียนั้น ออกมายอมรับมาว่าเมื่อฟุตบอลโลกกลับมาแข่งขันกันใหม่ คาดการณ์กันว่าเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนั้น ผู้เล่นทีมชาติมาเลเซียจะไม่อยู่ในสภาพที่ดีเนื่องจากลีกมาเลเซีย ปรับรูปแบบการแข่งขันเตะ 1 เดือนจบนะฮะในเดือนช่วงเดือนกันยายน โดยรายละเอียดของผู้เล่นแล้ว หากเตะลีกเดือนกันยายนสโมสรต้องเตรียมผู้เล่นตั้งแต่เดือนสิงหาคม ทีมชาติจะได้รับผลกระทบทันทีในเรื่องของความอัดแน่นของโปรแกรมการแข่งขันโดยในช่วงสิงหาคมถึงพฤศจิกายนนั้น สิงหาคมก็จะมีปรีซีซั่น กันยายนก็แข่งขันลีก ตุลาคมพฤศจิกายนก็แข่งขันทีมชาติ การหายตัวไปในช่วงของการแพร่ระบาดสำหรับผู้เล่นหลายเดือนนะฮะ อาจทำให้ความแข็งแกร่งด้านต่างๆนั้นไม่เพียงพอ ยิ่งทีมชาติมาเลเซียมีขนาดทีมไม่ใหญ่มาก เรื่องของการอาการบาดเจ็บจากโปรแกรมที่อัดแน่นอาจจะมีผลตามมานะฮะ ในเรื่องของความคาดหวังเป้าหมายทีม อีกทั้งการที่นักเตะไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลมานานตั้งแต่เดือนมีนาคม อาจจะส่งผลเรื่องของความมั่นใจ เพราะชีวิตส่วนใหญ่ของพวกเขาจะอยู่ที่บ้าน ส่วนคู่แข่งในฟุตบอลโลกสโมสรนะครับผมในประเทศไทยนั้นเริ่มฝึกซ้อมกันบ้างแล้ว ขณะที่เวียดนามจะกลับมาเล่นฟุตบอลลีกในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งผู้เล่นของสองชาตินั้นจะมีความได้เปรียบอย่างแน่นอน เมื่อต้องหาทีมเข้ารอบต่อไป สำหรับฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับกลุ่ม G เวียดนามนั้นนำจ่าฝูงเตะไป 5 นัดมีทั้งหมด 11 แต้ม อันดับ 2 ก็เป็นมาเลเซียเตะไป 5 นัดมี 9 แต้ม อันดับ 3 เป็นไทยเตะ 5 นัดมี 8 แต้ม และอันดับ 4 เป็น UAE เตะ 4 นัดเป็น 6 แต้ม และสุดท้ายเป็นอินโดนีเซียอันดับที่ 5 เตะ 5 นัดแต่ยังไม่มีแต้มนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมตันเซงโฮนะของทีมชาติมาเลเซียนะฮะได้บอกเลยว่าทีมของเขาเสียเปรียบนะ เพราะว่าตัวเขาเองนั้นไม่มีเวลาพักเลย เพราะเขาต้องแข่งขันยาวกันเลยตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ โอ้โห งานนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนอะไรมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ใครกันนะธีรศิลป์ แดงดาเผยตัวจริงแข้งไอดอลในดวงใจของเขา โดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาและผมกองหน้าทีมชาติไทยและก็สโมสรชิมิสุเอสเพาในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์ถึงนักเตะไอดอลในดวงใจของเขาสมัยที่ตนเองยังเป็นผู้เล่นเยาวชนหรือดาวรุ่งนั่นเอง โดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาคนนี้ยกให้2นักเตะอดีตทีมชาติไทยอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและก็โค้ชแบนนะผมชัชตะวันศรีปานนะฮะเป็นไอดอลในใจของเขาโดยเขาได้บอกว่าตอนที่ผมยังเป็นเด็กผมจะดูฟุตบอลอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ซึ่งหลายๆคนที่ดูในยุคนั้นอย่างเชอรี่อองรีเดนิสเบิร์แคมป์ของอาร์เซนอลขณะที่พ่อของผมเองจะซื้อวิดีโอฟุตบอลมาให้เราดูเป็นประจำผมก็จะดูการเล่นอย่างพวกมาราโดน่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเอง ตอนนั้นบ้านเราฟุตบอลอาชีพยังไม่เกิดขึ้นหรือบูมอย่างเช่นทุกวันนี้ทำให้เราต้องรอดูการถ่ายทอดสดเวลาทีมชาติไทยลงสนาม ซึ่งไอดอลในดวงใจของผมนั้นจริงๆแล้วเราดูติดตามผลงานจากการเล่นทีมชาติไทยรุ่นพี่ทุกๆคนนะฮะซึ่งที่ผมเห็นทันได้ดูก็จะมีพี่ซิโก้พี่แบนหรือผู้เล่นในยุคดรีมทีมและนักเตะไอดอลในดวงใจของผมก็จะเป็นพี่ซิโก้กับพี่แบนนี่แหละครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะนี่ก็คือต้องมีไอดอลในดวงใจนะผมถึงจะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ของตนเองได้ในอนาคตนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกคำพูดหนึ่งนะฮะและก็เป็นอีกการพูดถึงไอดอลของทาง เจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาคนนี้นั่นเองครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ดิโก้บอกแค่ลือไปเองดิโก้ยังไม่มาไทยลีกในตอนนี้ โดยยังแค่ลือกันอยู่นะฮะเมื่อดิโก้ หลุยส์ซานโตยังอยู่ค้าแข่งกับยะโฮดารุนตัสซิมเรามีข่าวทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ในไทยลีกเตรียมล่าตัวมาร่วมทัพ โดยหลังจากที่เป็นข่าวดังออกมาอย่างต่อเนื่องในสื่อของเมืองไทยนะครับหลังจากที่ดิโก้ หลุยส์ซานโตอดีตหัวหอกตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับยะโฮดารุนตัสซิมในลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซียที่มีข่าวลือมาว่าอาจจะเตรียมคัมแบ็กสู่ไทยลีกกันอีกครั้งหลังจากตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและยังไม่มีการเจรจาเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่ ทั้งนี้การย้ายไปอยู่ลีกมาเลเซียกับสโมสรมหาเศรษฐีนะฮะซึ่งหลายคนรู้ดีว่าค่าเหนื่อยของดิโก้ในวัย 32 ปีคนนั้นสูงเร็วกว่า 4 ล้านบาทต่อเดือน แต่การมีข่าวขยับขยายย้ายตัวในไทยลีกชื่อของเดียโก้คนนี้ยังหอมหวานกับทีมเศรษฐีในเมืองไทยอยู่ดีเพราะหากมีทีมได้เซ็นหัวหอกบราซิลรายนี้แม้ต้องแลกกับเม็ดเงินที่สูงมหาศาลทว่าหากใครกล้าจ่าย 4 ล้านบาทต่อเดือนอาจทำให้ทีมเก็บชัยชนะแต่ละนัดได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้สำหรับเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลแห่งรังปราสาทสายฟ้ากับผลงาน 133 ประตูนะครับรวมทุกรายการและก็อีก 45 แอสซิสต์กำลังวางแผน 2 ด้วยการหาตัวต้นสกัดใหม่หากยังไม่มีการเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับยะโฮดารุนตัสซิมและลีกไทยก็เป็นหนึ่งในจุดหมายเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ระบุว่าจะมาหรือเปล่านะฮะและจะมาตอนไหนนั่นเองครับเอาเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปนะผมเขาบอกว่า ยังไม่ได้มีมาสนใจไทยลีกในตอนนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะต่อสัญญากับยะโฮไหมหรือถ้าไม่ต่อและเขาจะไปที่ไหนกันต่อต้องรอดูกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ จาก 700,000 เหลือ 300,000 หากยอมลดค่าเหนื่อยครีตันอาจจะซบทีมนี้ ต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC มีรุ้นคว้าคริตันซิวานะครับมาร่วมทัพหากเจ้าตัวยอมลดค่าเหนื่อยจาก 700,000 บาทเหลือ 300,000 บาทต่อเดือน โดยตกเป็นกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องสำหรับเจ้าคินตันซิวาคนนี้นะฮะดาวเตะเจ้ายิงจอมเก๋าชาวบราซิลหลังแยกทางกับทางชลบุรี FC จนถึงเวลานี้ยังเป็นแข้งไร้สังกัดแม้จะมีอยู่2ทีมที่เพิ่งจะแยกทางกับกองหน้าต่างชาติและให้ความสนใจในตัวเขาอยู่นั่นก็คือสมุทรปราการซิตี้และก็พีทีประจวบ FC โดยเรื่องดังกล่าวนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่แฟนบอลอยู่นะฮะเพราะค่าเหนื่อยของตำนานดาวยิงสูงสุดตลอดกาลไทยลีกสูงเร็วถึง 700,000 บาทเลยทีเดียวจึงเป็นสาเหตุหลักที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสโมสรใดได้เลยเพราะทั้งสองสโมสรที่ให้ความสนใจพร้อมจะจ่ายให้เพียงแค่ 300,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทั้งนี้หากว่าคริตันคนนี้ยอมลดเงินเดือนตามข้อตกลงของสโมสรยอดทีมจากแดน3อ่าวอาจจะมีภาษีที่ดีกว่าที่จะได้ตัวเขาไปชิลก็ได้นะฮะเนื่องจากโค้ชวันธวัชชัยดำรงอ่อนตระกุลกุนซือของทัพต่อมิค่าต้องการหัวหอกที่มีประสบการณ์การค้าแข้งในไทยลีกมาก่อนและไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนั่นเองครับนะผมเป็นนั่นว่างานนี้นะฮะจาก 700,000 ก็เหลือ 300,000 ต้องยอมลดค่าเหนื่อยกันหน่อยนะผมถ้าคิวตันซิวาคนนี้อยากจะเดินหน้าต่อไปนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อุทัยธานี FC ยกเลิกสัญญาแข้งเกาหลีใต้ โดยล่าสุดทางสโมสรอุทัยธานี FC นะครับผมได้ยกเลิกสัญญากับกองหลังจอมฟิต แจฮยองปาร์ค สัญชาติเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยโดยเป็นการจากลาด้วยดีทั้งสองฝ่ายนั่นทำให้โควต้าเอเชียของอุทัยธานีนั้นว่างลงไปทันที โดยโค้ชแม็กนะผมธนเศรษฐ์อมรศิลป์กิติโชคได้ให้สัมภาษณ์มาว่าปาร์คนั้นเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีเลยนะและมีความฟิตสูงโดยเขาโชว์ผลงานได้ดีก่อนจะได้รับการบาดเจ็บจากการปะทะในเกมอุ่นเครื่องกับราชประชาในช่วงพรีซีซั่นทำให้พลาดการลงสนามใน3เกมแรกก่อนจะกลับมายึดตัวจริงในเกมที่เสมอกับชัยนาทในนัดสุดท้ายก่อนจะเบรกโควิดไป ซึ่งการพักเบรกยาวนั้นทำให้นักเตะอาจจะคิดถึงบ้าน ซึ่งทั้งทีมและนักเตะเองก็ต่างเห็นตรงกันว่าการยกเลิกสัญญานี้ทำให้ทีมเราได้ตำแหน่งโควต้าเอเชียว่างลงไป โดยตอนนี้ยังไม่ได้มองการหาตัวใหม่นะฮะแต่ตัวเองก็พร้อมจะดูโปรไฟล์นักเตะโควต้าเอเชียนี้เช่นกันเพราะไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของตรงนี้ถ้าดีพอตรงคอนเซปต์และระบบทีมของเรารวมทั้งเพดานเงินเดือนของทีมก็พร้อมจะให้โอกาสนะฮะส่วนตัวก็มองว่าเวลายังมีอีกนานกว่าจะมาเปิดลีกเริ่มเล่นกันอีกครั้งส่วนการกลับมาซ้อมของทีมยังไม่มีกำหนดนะครับเพราะต้องดูนโยบายของรัฐบาลด้วยว่าจะเปิดโอกาสให้สโมสรฟุตบอลได้เมื่อไหร่ก็คงต้องลุ้นไปด้วยกันว่าแฟนๆฟุตบอลครับเพราะตอนนี้เชื่อกันว่าทุกคนคงอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันคิดถึงบรรยากาศและก็แฟนบอลมากๆครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ปาร์คนะฮะเขาโชคดีในเส้นทางฟุตบอลของเขาเพราะเขายังอายุน้อยครับรูปร่างดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทีมใหม่นะครับในอนาคตนะผมเป็นว่างานนี้ก็ปล่อยปาร์คคนนี้นะผมกลับไปพักผ่อนกันก่อนก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าเขาพร้อมจะกลับมาใหม่ก็เปิดรับโอกาสให้กับเขาอยู่เสมอนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ดีกรีไม่ธรรมดาบุรีรัมย์ใกล้ได้ตัวแทนจองเจยองแล้ว โดยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะผมตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของอักบาอิสมาตุนราเยฟมิดฟิลด์ชาวอุซเบกิสถานมาเสริมโควต้าเอเชีย โดยมีรายงานมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะผมสนใจคว้าตัวอักบานอิสมาอุสตาเทฟานมิดฟิลด์ตัวรับชาวอุซเบกิสถานวัย 29 ปีจากสโมสรเมตาบรุกเบตาเบตนะฮะทีมในลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบียมาเสริมโควต้าเอเชียแทนที่จองเจยองกองกลางชาวเกาหลีใต้ที่ยกเลิกสัญญาไป โดยอักบาอิสมาตุราเยฟคนนี้เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดประเทศอุซเบกิสถานมาแล้วสมัยเล่นกับปักตากอนะฮะและก็ยังมีประสบการณ์ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกรอบสุดท้ายนอกจากนี้ยังเคยติดทีมชาติชุดใหญ่อีก 5 นัดด้วยกันถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงอักบาคนนี้จะเป็นผู้เล่นอุซเบกิสถานคนที่ 3 ที่มาค้าแข่งกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อจากอัสคาจาดิกรอฟและก็อันวาราเบตอฟนั่นเอง ทางนี้สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะผมทำการยกเลิกสัญญากับทั้ง 3 ผู้เล่นต่างชาติอย่างจองแจยอง อันเดรสตูเยส และก็ริคาโดบูเอโนอยู่แล้ว โดยสามารถเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติได้ทั้งหมดนะในการกลับมาเล่นเกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ เป็นว่างานนี้บุรีรัมย์นะผมก็ได้มองตัวแทนของจองเจยองเอาไว้แล้วนะฮะก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมาเสียบแทนก็เป็นได้นะครับ ในตลาดเปิดรอบพิเศษของไทยลีกนั่นเองครับต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรในอนาคต วันนี้นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ